เป็นวันเกิดของแบงค์นะครับอ่ามาร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ผมกันนะครับอ่าหนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
เทียนหมดพอดี
to you. Happy birthday to you.
ทำไม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอบคุณครับ
กระเป๋าไอ้สัส
แล้วพอแล้วพอขอให้สมหวังกับความรัก การเรียน การงาน เงินทองไหลมาเทมา โอ้เพียง
เย้